เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันครับกับรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาซึ่งท่านโพสต์ในเพจของท่านอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองบายอาจารย์เจตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระทงที่หลายคนเชื่อว่าทำจากวัสดุธรรมชาติทำจากขนมปังใบตองกาบกล้วยแล้วมันจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นความเข้าใจที่ผิดเกือบจะโดยสิ้นเชิงทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเราไปพูดคุยกับอาจารย์เจตกันเลยครับตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับอาจารย์เจตครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เจตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เจตค่ะขอเริ่มที่กระทงขนมปังก่อนนะคะเราขอเจาะเป็นรูปแบบกระทงนะกระทงขนมปังหลายคนคิดว่าเอาน่าจะดีนะลอยไปก็เป็นอาหารให้ปลาด้านนึงก็ได้ทำบุญด้วยเขาก็กินได้ย่อยสลายง่ายไม่ดียังไงคะอาจารย์เจตคะ
อืม เออปลาก็กินได้
คือเราต้องเห็นภาพรวมก่อนครับว่าไม่ว่าเราเอาอะไรก็ตามใส่ลงไปในแหล่งน้ำนะครับจะเป็นคลองเป็นแม่น้ำหรือเป็นทะเลก็ตามเนี่ยมันคือขยะทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าขยะนั้นน่ะจะมีปริมาณของความเป็นขยะมากน้อยแค่ไหนเช่นลงไปแล้วเก็บขึ้นมาได้ไหมลงไปแล้วมันถูกทำลายไปแค่ไหนกรณีของขนมกระทงของปังเนี่ยคนก็จะมีภาพคล้ายๆเหมือนว่าเอ้ยมันน่าจะดีนะน่าจะดีกว่ากระทงโฟมกระทงกับกล้วยใบตองเพราะว่าพวกนั้นน่ะมันมันต้องเก็บขึ้นมาเป็นขยะยังไงมันก็คงสลายยากๆนะครับแล้วนึกภาพว่าขนมปังลงไปปลาคงกินอ่าแน่นอนครับคือถ้าปลากินเนี่ยอันนี้มันก็คือการให้หายไปเลยจริงๆแต่ประเด็นที่น่าห่วงที่สุดที่เราเจอมาตลอดทุกปีครับก็คือว่าปลามันกินไม่ทันนะครับมันไม่กินแล้วก็ปลาในแม่น้ำลำคลองของไทยจริงๆแล้วก็ไม่ได้ชอบกินขนมปังนะครับคือมันต้องเป็นกลุ่มปลาที่เรียกว่าปลากินพืชนะครับพอปลากินสัตว์เนี่ยนะครับมันก็ปลากินเนื้อสัตว์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ชอบกินพวกนี้ทั้งทุกปีเนี่ยเราจะเห็นว่าคนนิยมทำมากขึ้นเพราะเชื่อว่ามันดีแต่พอลอยลงไปมันก็ลอยไปเป็นขยะเหมือนเดิมแล้วที่น่าห่วงคือว่ามันจมน้ำครับคือพวกเนี้ยมันโดนน้ำดูดเข้าไปปุ๊บซึมเข้าไปมันก็จะสลายแล้วก็แล้วก็จมค่อนข้างง่ายเก็บรักษาขึ้นมาเป็นขยะได้ยากพอจมน้ำมันก็กลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลเจ้าเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำก็เอามาใช้ประโยชน์ทีนี้ครับน้ำก็เลยยิ่งเน่าเสียมากขึ้นนะครับสารอาหารยิ่งเยอะเชื้อยิ่งทำงานออกซิเจนยิ่งน้อยน้ำเน่าเสียมากขึ้นก็เลยพยายามเปลี่ยนความเชื่อคนครับว่าขนมขนมปังเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ดีต่อสิ่งแวดล้อมอย่างที่เข้าใจกันครับ
ค่ะ อืม
ครับก็คือไอ้ภาวะที่อาจารย์โพสต์อะไรไฮโปเซียอะไรเนี่ยคือเกิดจากขนมปังเกิดจากเชื้อจุลินทรีย์
ครับจริงๆทุกอย่างนะครับคือแปลว่าภาวะที่ในในแหล่งน้ำนั้นมีออกซิเจนต่ำนะครับคือ
ครับ
นิยามภาวะน้ำเสียเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะว่าน้ำดำน้ำเหม็นนะครับแต่ว่าน้ำออกซิเจนต่ำเนี่ยสัตว์น้ำอยู่ไม่ได้เนี่ยก็เป็นลักษณะที่น้ำเน่าเสียเช่นกันเราจะเห็นภาพเลยว่าพอใส่พวกนี้ขนมปังไปปุ๊บเนี่ยเชื้อจุลินทรีย์มันย่อยสลายขนมปังมันก็ดึงออกซิเจนไปใช้น้ำก็เลยมีออกซิเจนน้อยมันก็เลยเกิดภาวะที่ว่าครับ
อืม ครับ ครับ
อาจารย์มันแปลว่ามันเป็นด้วยเรื่องปริมาณถูกหรือเปล่าคะปริมาณที่มันเยอะเกินไปนะคะ
ครับ อืม
ครับทั้งสองปัจจัยครับหนึ่งก็คือปริมาณเนี่ยปริมาณที่เกินไปถูกต้องครับเพราะว่าถ้ายิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นอันตรายแต่อย่างที่สองคือว่าต้องถามว่าปลาในแหล่งน้ำที่เราไปปล่อยเนี่ยมันกินจริงด้วยหรือเปล่านะครับบางคนบอกไปไปไว้ไปให้ที่สระน้ำเรามีภาพที่สระน้ำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในทุกปีให้ดูเลยครับว่าพอเช้ามานะครับอีกวันหนึ่งเนี่ยปลาขึ้นมานอนตายกันเลยเพราะว่ามันไม่ได้กินนะ
อืม อืม อืม
อืม
ครับแล้วมันก็อยู่ในพื้นที่นั้นมันก็ทำให้ออกซิเจนต่ำ
ครับ ฮะ
แหล่ง
ปลา
ครับ
น้ำธรรมชาติเหมือนกันเราอาจจะคุ้นเคย
บางตัวเขาไม่ได้กินแป้งอย่างนี้
อืม
ครับมัน
อ่าแล้วไอ้ไอ้ไอ้อาหารปลาสีสีอะครับอาจารย์
ปลาถ้ามันไม่กินมันก็มันก็ไม่รอด
ไอ้กระทงที่เป็นอาหารปลาสีสีนี่เหมือนกันไหมครับ
ผมว่ายิ่งหนักกว่าครับเพราะว่าอย่างที่หนึ่งก็คือมันมันปลามันก็ไม่ได้ชอบกินเท่าไหร่นะครับต้องสังเกตนะครับ
อืม ครับ
อย่างที่สองก็คือว่ามันก็มีความเป็นลักษณะของการมีสีสีอย่างที่ว่าครับมันก็เหมือนเราขยะที่มีพวกสีต่างๆลงแม่น้ำลำคลองนะครับมันก็เป็นการเพิ่มเรื่องของสารพิษลงไปในน้ำด้วยครับ
เอาโอ้โห
ถ้าถ้าอย่างนั้นไปที่กระทงใบตองล่ะคะพวกใบตองกาบกล้วยล่ะคะส่งผลอะไรด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อืม อืม
ครับผมแล้วต้องเราต้องมาคำว่าสถานการณ์เดิมที่เราพูดครับคือถ้าสมัยโบราณเลยเนี่ยคนไทยอาจจะมีจำนวนไม่ค่อยมากการที่เราลงไป ลอยกระทงกันเนี่ยครับมันก็เหมือนกันจริงๆมันเหมือนกับการทิ้งขยะแหละแต่ด้วยปริมาณที่มันน้อยมากๆเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ค่อยมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแต่แต่ละปีที่เราลอยกันตอนนี้อย่างที่บอกกรุงเทพมหานครเนี่ยมีห้าแสนหรือขึ้นไปเกือบถึงแปดแสนในบางปีเนี่ยมันคือขยะมหาศาลมากแล้วถ้าเราเก็บหมดมันก็ยังเป็นขยะที่กองขยะอยู่ดีถ้าเก็บไม่หมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องของขยะในแหล่งน้ำแล้วก็กลายเป็นว่ามันก็เป็นเรื่องของสารอินทรีย์ที่ลงไปในน้ำน้ำอยู่ดีครับฉะนั้นไม่ว่าใช้แบบไหนก็ตามเนี่ยก็น่าเป็นห่วงทีนี้มันมีประเด็นที่น่าห่วงกว่านั้นคือถึงมันทำจากใบตองกาบกล้วยเนี่ยแต่สังเกตดีๆนะครับเขาไม่ได้ใช้ไม้กลัดกันแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาใช้พวกตะปูพวกเข็มพวกหมุดเพื่อเป็นโลหะครับพวกนี้พอลอยไปแล้วเนี่ยครับเราไปพบว่ามันกลับไปอยู่ในทะเลสัตว์น้ำกินเข้าไปก็อันตรายมีมีข่าวเรื่องเต่าโดนกินพวกกระทงเข้าไปแล้วก็มีตะปูไปตำในท้องหรือแม้แต่มันซัดกลับมาที่ชายฝั่งแล้วคนไปเดินที่ชายหาดแต่ก็เหยียบตะปูอันนี้จากมาจากกระทงเช่นกันครับ
อืม อืมแล้วอย่างนี้จะทำยังไงครับอาจารย์พอพูดอย่างนี้ปุ๊บหลายคนก็บอกก็ไม่ต้องลอยกันเลยเหรอแต่นี่มันเป็นประเพณีเก่าแก่หลายคนก็อยากจะมีความสุขได้ออกไปดงไปเดทกันวันนี้เราจะทำยังไงกันดีครับ
ครับครับ ครับ ผมว่าจริงๆมันคืองานเทศกาลนะครับมันคือเทศกาลลอยกระทงหรือเทศกาลน้ำหลากช่วงปลายปีเราสามารถทำได้สารพัดอย่างเลยจะเห็นว่างานเทศกาลก็มีทั้งหลายๆอย่างครับรื่นเริงประเพณีตลาดนัดการแสดงมีอยู่แล้วส่วนตัวของลอยกระทงเองเนี่ยนะครับใช้หลักเรื่องของการลดละเลิกได้นะครับ ลดก็คือลดปริมาณกระทงครับก็คือว่าจากที่เคยลงกระทงกันคนละใบก็เป็นสองคนใบหรือหนึ่งครอบครัวใบหรือหนึ่งหมู่บ้านเลยหนึ่งใบก็ลดได้นะครับละก็คือละเว้นพวกกระทงที่มันเป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมที่นี้ผมเราเราพยายามแนะนำเรื่องกระทงน้ำแข็งมาหลายปีแล้วว่านั่นจะดีที่สุดแล้วคือเอาน้ำแข็งทำ
อืม โอ้โห ครับ อืม
อ๋อ
กระทงใส่ไปก็ละลายน้ำเลยแล้วก็ถ้าใครคิดว่าตัวเองสามารถตัดใจนะครับไปเลิกการลอยกระทงตรงๆได้ก็เปลี่ยนไปลอยออนไลน์ก็ได้ครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีเรื่องของการกดในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นภาพกระทงสวยงามเช่นกันครับ
ครับ ฮะ ครับคือ
ก็คือต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการ
อ่าเราเลิกโฟมนะครับบางคนก็บอกงี้ลอยลอยโฟมได้ไหมอาจารย์มันก็เก็บมาได้ง่ายแต่มันก็เหลือเป็นขยะอยู่ดีเป็นขยะโฟมอยู่ดี
ครับให้ให้กลับมาตั้งต้นเลยครับว่าทุกอย่างที่เราใส่ลงไปในแหล่งน้ำนะครับมันถือว่าเป็นขยะทั้งหมดนะครับเอ่อเราเราเห็นนิมิตหมายอันดีว่าปีนี้มีคนรณรงค์เรื่องนี้กันมากขึ้น
ครับ ครับ
ว่าเออเริ่มคนรุ่นใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไม่ไปลอยกระทงลงแหล่งน้ำแล้วแล้วก็หน่วยงานหลายหน่วยงานเริ่มทำบ่อปิดผมสังเกตนะครับ
ค
ที่จุฬานี่ก็ทำเป็นเป็นบ่อใหญ่อยู่ที่สยามสแควร์ให้คนไปลอยแค่นี้จะจัดการง่ายขึ้นคือลอยลงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวก็เก็บขยะแยกไปจะเป็นโฟมเป็นกาบกล้วยก็ยังเก็บได้ประเด็นคือถ้าลงในแหล่งน้ำธรรมชาติมันเก็บไปได้อันนี้ไม่ดีครับ
ครับ
หรือในทะเลก็จะมีทุ่นมาวางไว้ให้เป็นลอยแบบปิดถูกไหมคะไม่ให้มันลอยไปไกลกลายเป็นขยะก็เริ่มมีการบริหารจัดการมากขึ้นแต่น่าสนใจนะกระทงน้ำแข็ง
อืม ครับ
เออไม่ค่อยเห็นคนนำมาใช้เท่าไหร่เลยนะอาจารย์อย่างนี้เราช่วยกันรณรงค์ได้หรือเปล่า
มันมันหนักอะ เออ
พยายามพูดเรื่องนี้มาหลายปีครับแล้วมันมันสนุกเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำเองในครอบครัวได้ครับหลายๆคนก็ดีไซน์กันอาจช่วยลูกหลานมาแล้วง่ายมากเลยเอากะละมังเอาขันอะไรมาใส่น้ำไป
ครับ อืม
ค่ะ
ใส่ดอกไม้นิดนึงก็ได้ใส่ธูปนิดนึงก็ได้แล้วก็ไปแช่แข็งไว้สักสองคืนมาถึงก็หิ้วไปลอยไปมันก็ถ้าเราพูดแบบในเชิงการขอขมาพระแม่คงคาเนี่ยมันยังฟังดู
ครับ
make sense กว่านะก็คือว่ากระทงน้ำแข็งใส่ไปก็คือการเติมน้ำบริสุทธิ์ให้กับน้ำแต่เอาเอาขยะกระทงไปใส่เนี่ยพระแม่
อืม ครับอืม
อืมอืม
คงคาไม่น่าจะพอใจนะครับ
ครับ คือน้ำให้แหล่งน้ำ
ประเพณีก็ยังอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็เทศกาลที่จะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ยังอยู่แล้วอาจารย์บอกว่าอะไรนะพระแม่น่าจะพอใจเหรอคะสิ่ง
ครับ
คือคือน้ำบริสุทธิ์ให้กับแหล่งน้ำ
นี้ <laughs> อ๋อ
เอาเป็นว่าถ้าสรุปก็คือลดละเลิก แต่ถ้าอยากจะไปลอยจริงๆ พยายามลอยในแหล่งน้ำที่มีระบบปิดที่สามารถเก็บกระทงได้เลย ถูกไหมครับ ถ้าเป็นแม่น้ำ
ถูกต้องเลยครับ
ถ้าเป็นทะเลอาจารย์ไม่แนะนำ เพราะว่ามันเก็บยาก มันมีความเสี่ยงที่สุดท้ายมันจะหลุดออกไป
ใช่ครับ
ครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ก็เข้าใจแหละ มันเป็นประเพณีที่เก่าแก่ แล้วหลายคนก็บอกปีหนึ่งมันมีแค่ครั้งเดียว
ค่ะหรือ
อืม ถ้าจะไม่ให้มีเลยก็หายไปเลยคงลำบาก
จริงอาจารย์มีคำแนะนำอะไรหน่อยไหมคะบางคนวางแผนไปแล้วว่าจะไปลอยกระทงกับคนรักกับครอบครัวเตรียมกระทงไว้แล้วเนี่ย
อืม
ครับก็ก็อยากให้กลับไปตรงที่คำว่าลดละเลิกนั่นแหละครับคือคือเราอาจจะวางแผนว่าจะไปคืนนี้กันอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะเราเรายังพอปรับทันไหมเอ่อจากที่อย่างที่ว่าคือเอ่อจะเคยลงกันคนละใบคนละใบเนี่ยมาเป็นเป็นคู่เป็นหมู่เป็นเป็นกลุ่มสักใบหนึ่งก็พอได้ไหมหรือว่าเอ๊ะถ้าเกิดยังไม่ได้ซื้อกระทงเออเรามาลองดีไซน์มาเอ่อเอ่อคนในหมู่บ้านคนในในในบ้านเรือนหรือคนที่เป็นแฟนก็ตามเนี่ยมาลองทำกระทงน้ำแข็งด้วยกันไหมอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมเกริ่นคือปีนี้น่าน่าชื่นใจว่ามีหลายหน่วยงานพยายามจะรณรงค์เรื่องรักโลกมากขึ้นฉะนั้นพยายามหาว่าเล็งที่ที่ที่ไปเป็นแบบบ่อปิดนะครับอย่าไปตามแม่น้ำตามลำคลองเลยครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ขอบพระคุณอาจารย์เจตนะครับ สำหรับความหวังดีและข้อมูลดีๆเช้าวันนี้ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์เจต
ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ